ผิดคนวะ มาอย่างนี้ โอ้แล้วช่วงนี้พี่กิตลูกรักพี่กิตมาหาผมอีกแล้วอ่ะ ไม่ได้อะไร
Next time,
อีได้
choose the right side.
ฮะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอีกท่อเบื่อแล้ว Birthday Reunion ไม่เอา คัดเด็กมานะ
Hands off my meal!
I let my hands do the talking.
No
Steady.
คุณเดล่าเจน
Let's investigate.
They'll never know what hit 'em.
โอเคเกือบตาย กูเดิน ซูมดิ เพย์บอยขัดตัด ปึ๊บเกือบนะนิดเดียว ดราก้อนไป
Protect the faithful.
ก่อน โหพี่กิต
Taking aim.
นิดนึง <laughs> งั้นเรา มาเริ่มอะไรกันใหม่ดีกว่า
Our destiny still awaits us, Alawi.
Lady Sona, if I fall.
1 บาท 3 1 บาท 2 ดาวกับ3 บาท 1 ดาวโหมันแรงกว่าวะ จบละจบละ
You helped lock me away. You tried to stop my work.
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ลองดูลองดูสู้ๆเพื่อน
My art cannot be contained.
Tread carefully.
สู้ๆคิด โอ้ยแพ้ แพ้ที่สอง เติมมาบัง สวยสวยอยู่
Noxians treat killing as a sport.
เอ้ยค่อยๆ ไปไหล
It is an art.
Celebration time! Chocolate mooncake time!
Scurry back to your shadows, ninja.
The Freljord awakens.
ยาก มันก็หลากหลาย สวย damage เล็ก ลันช์เอ็มเอ็ม โเอาเงินมาดีกว่า มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ไหม เรเดน ปัง โอ้ยตะหลิวมา ได้อย่าเล่นลิ้นหยิบก็หยิบ มึงจะหยิบก็หยิบอย่าเล่นลิ้น อ๋อเอาไปเติมคลิปสไตล์ เอาถ้าเพื่อนตามสบายตามใจ
Yasuo! I knew fate would bring us together again.
อ๋อ กินน้ำไม่เดี๋ยว ไม่มีไม่มี อ้าวเจอพี่กิตอ้าวเจอพี่กิตเหรอ ใจเย็น ขอตังค์ก่อนนะ พี่กิตขอตังค์ก่อน <laughs> มาดิ
For Ionia.
Our wills align.
ไม่ขึ้นขึ้น9ไม่นะถ้ามันอีกอันหนึ่งคิดว่าอะไรเพื่อนกูมาหาละ ไม่รีบ หรอ ธนู ธนู ธนูสิฟ้า
Big targets are the best.
เราดูของ
There's more to aim at.
ได้แล้ว 1 2 3โล ฮะ อ้า
Come, Xin Zhao.
วแกมี เธอข้างๆโว้
We must cleanse this land of our enemies once more.
ตลอดชีวิต
I stand at your side once more, Lunara.
มันไม่ เหมือนเก่า
Not Draven, Brave.
เอลโคดไอเทมสับวนจากซอส ซ้าย ขอเทไอเทมเนี่ย1 2เจอใครอ่ะอ๋อเจอยูเดน
I do not like you.
เจ็บหน่อยนึง ทากอน
Mama always said I had her temper.
Follow me, friends.
Balance in all things.
Just looking for a road home.
โอ้กินมาพอดี
Wuju style.
เอเซนทุบปัง
Someone get the cart.
อะไรคลิปอะไรคลิป ก็น่าจะประมาณนั้นแหละ ไอตัวนี้ไม่ได้ใช้นะ จะติดบอร์ดอีกทำของ นี่ แพ้บอร์ดที่กิจว่า แอสเซนหน่อยครับพึกพอกพึกพอก ปับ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 
Someone get the cart.
ครับผม อะไรต่อ ห้า ก็ดีๆนะ แพ้ที่หนึ่งว่ะ
You know, my mom's a Vastaya. That's the only reason I ain't stomping.
Well, that happened.
เก๋ น่ารักน่าชัง
Master Kenneth, surely this isn't how you intend to greet an old friend. I will protect you.
อ้าวไอคลิป
Wuju style.
Mama always said I had her temper.
Witness the strength of Noxus.
Girl looks familiar.
ยิงไปไหนหมดวะ
Asia clears the path.
ลิง 2 ดาว
My journey's only beginning.
กว่าจะ2ให้กู
When does the
โอ้ยโดนสวิตโดนคิดล้วง อุ้มกันหน่อย ต่อเลย
Come, Scion,
โอ้ยไอเทมชิ้นสอง เป็นไรเอ่ย
let us end this mockery.
เป็นของแท้ง สวยครับ กูให้พี่ใหญ่เปิดก่อนเลย ตัวเปิด ทิ้งกูหมดเลยเพื่อนกู ทำไมทำกันอย่างนั้นนะ
All your life has led to this moment.
มันกระจุกอย่างนั้นจริงนะ คอมมัน เล่นพลาดอะไร หลังแหกนะครับตูม ไอ้เขาจะกูจะโดนเคสลีน4ดาวยิงตายปะเนี่ยดูทรง ทิ้ง เดี๋ยวรอ
Can't outrun a fox.
เราหน้าค่อยเก็บ เปิดเป็นตัว เขา อาจจะแพ้เคสลีน4แต่ เอทิโมดูแบบว่าจะแพ้ใช่ไหม มันลงให้มันลดเคนเด็ดไป ปุ้มหลังห่าง เอเซนไม่เกิดนะครับเรียวไม่ได้เอเซนนะเรียบร้อยแต่ คู่แต่งงานเหรอ มันจะเฟยอด7แล้วนี่
I carry the legacy of the Basani.
แล้วกูลงเท่าไหร่ ต้องลงใครอ่ะ ลงคนนี้เลยทำไมก็ไม่รู้ แต่ฉันอาจจะแพ้ฉันว่าฉันแพ้เคส มีโอกาสสูงอยู่ที่จะแพ้เคส ฮะ
Shine once more
มันอาจจะกินตัวอื่นหรือเปล่า เพราะว่าเขาอาจจะแบบเอา อาจจะมองว่า
You must be.
มันไม่ได้วางกิน นี่เพิ่งมาวางกินตานี้ ไม่ได้ไอเทม วิ่งไป ตบ แต่บุยเตอร์เกิน เอาย้ายไปที่ไทเดแมร์ เรียบร้อยอุ้ย ขอโมด ใช่คุณไถ อ่ะขอบคุณไถเหรอ ได้ผมเอเซนได้ <laughs> ผมเกิดได้
Yordle incoming!
จะบอดฉันหรือเปล่า น่ากลัวนะ นี่ต้องหยิบใครอะ รู้อยู่แล้วเนี่ยว่าต้องหยิบอะไร ไม่ดูเลือดเยอะแล้วเนี่ย2ชิ้นหลังชิ้นหลัง คนที่หยิบชิ้นเด็ดเนี่ย ออน2ดาว กินเด็ด กิน เด็ด 2 ดาว
There are so many ways to die.
<laughs> แม่งเอ้ยขาตัวหนึ่ง อ่ะล็อกช็อป ก็จะ เยอะ ไป วาง ผมวางล่อ ตูมละได้เวลาถ่ายอุ้ย ไม่ได้โอ้ยมันกี้ โอเค ให้หมีได้ล้วงอ่ะ หมีไป เรียบร้อยหนึ่งดอก โอเคเซต ไปซิทอัพแล้ว มันยืนไม่ได้ตอนนี้ปัญหามันคือมันยืนไม่ได้ บอกแล้ว ยืนแยกอะนะน่าสนใจอยู่นะ งั้น คินเด็ดไม่คินเด็ดไม่มีมานะเราจะมายืน เราก็จะยืนเปิดนะครับผมโดนสไนยิงก็ ไม่ มันน่าจะจี้ตัวแทงก่อน
What an honor it is to make your acquaintance, child of the first hell.
เอ้า โดนซันโดนเคสเนี่ย ดัมมี่เคส ฮะอ่อนให้เหรอ แรงแรงแรง ไม่เป็นไรครับ